ยินดีต้อนรับสู่ มิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ เรื่องลึกลับ และการผจญภัย สืบสวนไขคดีทำให้คุณต้องลุ้นจนลมหายใจแทบหยุดไปร่วมไขความลับไปพร้อมกันเลยนะคะ มิลินและดาวยืนที่ขอบบ่อน้ำในวัดป่ากุฏิร้าง สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้า มิลินสามารถได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากใต้ผิวน้ำ แม้ว่าจะมองไม่เห็นอะไรชัดเจน แต่ความรู้สึกที่มากับเสียงนั้นกลับทำให้มิลินขนลุก อย่ามองมา อย่ามาทำลายการหลบหนี เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบา อย่างแปลกประหลาด มันกลับดังในใจของมิลินจนเธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังเฝ้ามองเธออยู่ มิลินรู้สึกถึงอำนาจบางอย่างที่รอการเคลื่อนไหว จากเธอ แต่ดาวกลับรู้สึกว่าเธอไม่ควรมาที่นี่อีก คำเตือนนี้ดังก้องในหัวมิลิน สิ่งที่เจ้าพบอาจทำให้เจ้าต้องสูญเสียมากกว่าที่คิด ขณะที่มิลินมองดูบ่อน้ำอีกครั้ง ภาพหญิงสาวในชุดขาวปรากฏขึ้นในเงามืด ก่อนที่ จะจมหายไปในผืนน้ำ หลังจากกลับจากวัดป่ากุฏิร้าง มิลิน ภานุ และกรเริ่มศึกษาคดีฆาตกรรมหญิงสาวทั้ง4คน ที่เกี่ยวข้องกับวัดแห่งนี้ พวกเขาค้นพบว่าในผนังห้องโถงของวัดมีแผนที่เก่าแก่ที่ซ่อนอยู่โดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น ภานุสังเกตเห็นว่าแผนที่นั้นมีรูปของวัดป่ากุฏิร้างรวมถึงสัญลักษณ์บางอย่างที่บ่งบอกถึงสถานที่สำคัญหลายแห่ง ในพื้นที่รอบๆวัด รวมทั้งรอยที่ดูเหมือนจะถูกขีดเขียน ด้วยเลือดบนแผนที่นั่นเอง พวกเขาเริ่มเชื่อมโยงสัญลักษณ์ที่พบกับคำที่ภานุตามหา มานาน พญานาคดำ และพญานาคเขียว ภานุและกรมองหน้ากันอย่างสงสัย ความลึกลับของแผนที่เริ่มเผยให้เห็นการเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีต ในคืนที่เงียบสงัด มิลินกลับไปที่วัดป่ากุฏิร้างเพียงลำพัง หลังจากได้ยินเสียงเด็กหญิง ร้องขอความช่วยเหลือจากระยะไกล เมื่อมิลินเดินไปตามเสียงนั้น เธอพบเด็กผู้หญิงตัวเล็กยืนอยู่ในมุมมืดของวัด ใบหน้าของเด็กสาวดูซีดเซียวและเศร้าหมอง เธอ ยังตามหาความจริงอยู่ไหม เสียงของเด็กผู้หญิงแหบแห้งและเย็นชา ก่อนที่เธอ จะยิ้มอย่าง ลึกลับ แล้วหายตัวไปในความมืด มิลินยืนนิ่งไปเพียงชั่วขณะ ความรู้สึกว่าเด็กสาวคนนี้มีบางสิ่งที่เชื่อมโยงกับคดีนี้ทำให้เธอไม่สามารถละเลยได้ เธอสัมผัสได้ถึงความเศร้าหมองในตัวเด็กสาวคนนั้น ซึ่งอาจเป็นรอยแผลจากเหตุการณ์ที่ไม่เคยถูกเปิดเผย มิรินไม่สามารถลืมภาพเด็กสาวในวัดได้พวกเขาตัดสินใจ กลับไปที่วัดอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ภานุและกรค้นพบว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นหายตัวไปจากหมู่บ้านตั้งแต่หลายสิบปีก่อน และไม่มีใครรู้เลยว่าเธอหายไปที่ไหน ภานุเริ่มสะดุดกับชื่อ ของเด็กสาวในทะเบียน ที่เขาค้นพบ มันเป็นชื่อเดียวกับเด็กที่หายไปในคดีฆาตกรรมหลายครั้งในอดีต และที่สำคัญคือการหายตัวไปของเธอ เกิดขึ้นท่ามกลางการฆาตกรรมของหญิงสาวหลายคน รอยเลือดจากผู้เสียชีวิตยังคงหลงเหลืออยู่ในสภาพที่ต่างๆที่พวกเขาตรวจสอบจากข้อมูลที่ได้รับจากตำรวจท้องถิ่น พวกเขารู้ว่าเด็กสาวนี้อาจจะไม่ใช่เด็กธรรมดา แต่น่าจะมีบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว เกี่ยวกับเธอ มิลินฝันถึงชายคนหนึ่งที่ถูกผนึกอยู่ในห้องลับภายในวัด ชายคนนั้น ที่ถูกผนึกอยู่ในห้องลับภายในวัด ชายคนนั้นร้องขอให้มิลินช่วยเขา ข้าเคยเป็นส่วนหนึ่งของพวกเขา เธอต้องหยุดเขาก่อนที่ทุกสิ่ง จะสูญหายไป เสียงแผ่วเบา เศร้าหมองทำให้มิลินตื่นขึ้นมา ด้วยความรู้สึกตกใจ เธอรีบไปที่วัดในตอนกลางคืนพร้อมกับดาว เมื่อพวกเธอไปถึงที่นั่น เสียงกระซิบของชายในฝันยังคงตามมาในหัว ร่างของพญานาคดำปรากฏขึ้นตรงหน้ามิลิน มันลุกขึ้นจากน้ำพร้อมกับรอยยิ้มที่เป็นไปด้วยความเกลียดชัง เจ้าคือผู้ที่ปลดปล่อยข้า คำพูดนั้นทำให้มิลินรู้สึกถึงแรงกดดันอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน พญานาคสีดำเริ่มแสดงพลังของมัน มันลุกเข้ามาหามิลินด้วยความโกรธเกรี้ยวร่างของพญานาคดำเป็นเงามืดที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย มันหวังจะใช้มิลินเป็นเครื่องมือในการปลดปล่อยตัวเองจากพันธการเก่าแก่ที่ผูกพันมันมาตลอดศตวรรษ มิลินใช้พลังสัมผัสที่6ของเธอในการรับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของพญานาคและสื่อสารกับมัน พญานาคเขียวที่ถูกเรียกขึ้นจากมุมมืดปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแสงสว่าง มันช่วยมิลินขับไล่พญานาคดำไป แต่ก็ไม่สามารถทำลายมันได้ทั้งหมด ภานุกรและมิลินเริ่มได้ข้อมูลจากสื่อกลางที่พวกเขาตามหาเกี่ยวกับพญานาคดำและพญานาคเขียว พวกเขาค้นพบว่าเด็กหญิงในวัดมีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งระหว่างสองพญานาคนี้ มันเกี่ยวข้องกับการที่พญานาคดำพยายามจะปลดปล่อยตัวเองจากการผนึกที่มีมาอย่างยาวนาน และการตายของหญิงสาวที่อยู่ในคดีฆาตกรรมต่างๆ มิลินเริ่มเชื่อว่าเด็กสาวในวัดคือผู้ที่รู้ถึงความจริงเกี่ยวกับพญานาคทั้งสอง เธอตัดสินใจที่จะไปหาคำตอบจากเด็กผู้หญิงนั้นอีกครั้ง เมื่อมิลินพบเด็กสาวในคืนหนึ่งที่วัด เด็กสาวยืนยันว่าเธอคือผู้ที่ทำให้พญานาคดำสามารถปลดปล่อยตัวเองได้ แต่ยังไม่สมบูรณ์ มิลินต้องช่วยเธอหยุดยั้งพญานาคดำก่อนที่สายเกินไป ในตอนสุดท้ายของการเผชิญหน้ากับพญานาคดำ มิลินและพญานาคเขียวต้องร่วมมือกัน เพื่อหยุดยั้งพญานาคดำจากการทำลายโลก มิลินใช้พลังงานสัมผัสที่6ของตัวเองในการสื่อสารกับพญานาคเขียว และร่วมมือกันในการปกป้องพวกเขาจากการถูกพญานาคดำทำลาย โลกใบนี้ยังคงต้องการปกป้องจากพลังที่มืดมิด แต่มิลินก็ได้เรียนรู้ว่าความกล้าหาญและความเชื่อในตัวเองจะช่วยให้เธอฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ได้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ และพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ